สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Just Fan Minute อีกแล้วนะคะ
อืม
2-3 วันติดกันอีกแล้ว
ใช่แล้ว
<laughs> วันนี้เรามากับวง CIX
อืม
ออกเพลงใหม่มาแล้วนะคะ ชื่อเพลงว่า
Jungle
โอเค ดังนั้นก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็จะต้องเร่งเวลาหน่อยเราจะไปดูกันเลยค่ะ <laughs> เพลงยาวอ่ะ มีความ4 นาทีอ่ะ ปกติไม่เจอเพลง4 นาทีมาหลายคลิปแล้วนะเนี่ย โอเคงั้นก็ไปดูกันเลยเนาะ
อืม
C9 Entertainment โอ้ บ่อทอง
เดี๋ยวนะภาษา
<laughs> หูแก เมฆข้างหลังอย่างเจ๋ง อะไรอ่ะแบบ บูชายันเนาะ พันธนาการอะไรอย่างงี้ มีสอนตัก เหมือนเครื่องบูชายันเลยคิดไปเองว่า โบราณสถาน
ข้าว ชอบมาก
สีข้างบนอ่ะ เข้าเมฆตรงนี้
지배하는 게 습성인 너에게 나를 맡기고 전부 던지고 익숙한 듯이 목덜미를 내주지. Unbelievable. 뒤엉킨 채로 묶여있어. 위험하던 걸 전부 다 알면서 아름다운 손
น้ำอ่ะแกเต้นในน้ำอ่ะแก มันเหมือนถูกพันธนาการเมื่อกี้เหมือนแบบวิหารหรืออะไรนะ
เวท
พิธีกรรมอะไรอย่างนี้ไหม เรือเหรอ โอ้โหแก
อ่า
ขนลุกถักมือเมื่อกี้
ชอบงานอาร์ต MV นี้มากเลย
ใช้เอ็กซ์ตร้าเยอะมากเลย ดุกันนะ แกหน้าดีมาก เหมือนหนังเลยแก
มันหลอม
จอข้างบนคือแบบ
อืม
เมื่อกี้รูปปั้นอะไรก็ไม่รู้
เออ <laughs> งานยาก <laughs> เดี๋ยวนะ
อึ้งไปแป๊บหนึ่ง
มันขนลุกเหมือนให้อารมณ์
เฮ้ย
feel ตื่นตาตื่นใจอะ
มันคือพิธีกรรมอะไรบางอย่างหรือเปล่า เพลง4 นาทีทำไมเรารู้สึกว่ามันจบเร็วอะหรือว่าเพราะว่าเรากำลังงงอยู่หรือเปล่า
อืม อาจจะ ดูภาพดูอะไร <laughs> แล้วมันก็ผ่านไป
ใช้ CG เยอะน่าดูเลย
อืม
ทั้งรากต้นไม้ ทั้งตัวรูปปั้น
อืม
โอเคค่ะเรา ขอตัวไปดูเนื้อนะคะ กลับมากันแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ก็ไปอ่านเนื้อมาเนาะ แต่ว่าคิดว่า MV อ่ะมันน่าจะแบบอิงมาจากพวกแบบเรื่องเล่าตำนานปรัมปราอะไรแบบนี้
อืม มันก็ประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยนะ
หรือแบบเรื่องแบบเทพเจ้าอะไรแบบเนี้ยเนาะ แล้วเราก็ไม่มีความรู้ทางด้านนี้ด้วย เราจะให้ไป search ก็คิดว่ามันคงจะกินเวลามากนะคะ ฉะนั้นก็จะ เอาไปตามเนื้อเพลงที่เราเข้าใจแล้วก็ โยงกับภาพดูว่าเป็นไปได้ไหม
อืม
โอเคค่ะงั้นก็ไปกันเลย แต่ production อลังการมากเลยอะ
จริงจริง
เออแบบหนังอะ อันเนี้ยตอนเริ่มมันจะมีเป็นกลอนเนาะ
เป็นบทกวี
อือหือ
ที่พูดถึงเรื่อง
เป็นการ
เดินทางในช่วงชีวิต
เป็นจุดที่เหมือนชีวิตมันแบบ ไม่มีทางไปต่อหรือแบบหลงทางรู้สึกเหมือนตัวเองติดอยู่ในป่าลึก
อืม
อะไรประมาณเนี้ย
อืม
นะ ก็คล้องกับชื่อเพลงพอดี ฉากเนี้ย
อืม
เหมือนแบบ ยมโลกหรืออะไรอย่างนี้เลย
เป็นนิยายกรีกจะเหมือนแบบล่องเรือที่แบบลงไป ยมโลกอะไรอย่างเงี้ย
เส้นทางสู่ความตายเงี้ยเหรอ
ถ้าเห็นภาพจริงๆตอนแรกเรามอง
ดอกหญ้า แล้วพอมันดูดีๆอ่ะมันคือมืออะคือแบบ
หลอนมากเลยเหมือนโลก แห่งความตาย
แล้วก็มีตะเกียงนำทางไปด้วย อันนี้ รูปปั้นเนี่ย
จริงๆตรงรูปปั้นข้างนอกจะดูเหมือนแบบซิสเตอร์อะไรเงี้ย
เทพีอย่างเงี้ยเหรอ แต่ข้างในก็คือเป็น กะโหลก เนี่ยเหมือนพิธีกรรมอะเหมือนแบบบูชายัญเลยอะ อันนี้ก็คือ ถูกขังเนาะถูกล่ามโซ่
ในวิหารที่แบบ มีหิมะ
มันหมายถึงแบบ ความทรมานปะความหนาวเย็น
หนาวเย็น
โดดเดี่ยว
กักขัง
อืม อันนี้ก็เหมือนกัน มันแบบ มันจะมีเชือกอยู่อะแล้วก็โดนล้อมไปด้วยลูกธนูก็คือเหมือนถูกทำร้ายถูก ขยับตัวไม่ได้เลยเนี่ย
ทุกคนจะอยู่ในวงกลมหมดเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่มันสื่อถึงแบบไม่มีอิสระไงมันเป็นกรอบ
อืม ทรายสีดำ
ถึงเอฟเฟกต์ที่คอ อันนี้ก็
อืม
อันนี้ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า มันจะมองว่าเป็นแบบเหมือนนักเดินทางก็ได้นะแต่ว่าเรากับแบบแรกอ่ะมันเหมือนแบบนักโทษ
อ๋อใช่
เคยเห็นใช่ไหมที่
มันมีโซ่มีอะไรด้วยอะ
เออเออใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
อืม
ชุดที่แบบขยับตัวไม่ได้
อืม ชอบอันนี้จัง
อืม อันเนี้ยมันอาจจะเป็นประตูนะ
อืมแต่เราแบบ
แต่มันก็เหมือนเศษซากโบราณสถานด้วยอะ
เรามองเห็นแบบก้อนหินแบบแล้วแบบเรารู้สึกว่าเหมือนตัวคนเนาะ
มันเหมือน คนด้วยอ่ะไม่รู้นะแอบหลอนๆอยู่ มีตะคงตะไคร่ นี่เหมือนเป็นคนกำลังไขว่คว้าอะไรสักอย่างลูกศรสีทองทอง
อืม
จอข้างบนตรงเนี้ยอลังการงานสร้างมากจริง
อืม
แล้วไหนแต่ความเต้นในน้ำอะคือแบบ อันนี้ก็โดนล่ามไว้สี่มุมขยับตัวไม่ได้อะไรเงี้ย ถ้าเต้นยังเหมือนถูกจับถูกล็อกเลย
อืม
เนี่ยทุกอย่างแบบเป็นวงกลมๆนะ
ผิวมาก
ตรงนี้ก็พันธนาการอีกอะแหละ
จากกันมา
ตรงเนี้ยถ้าจะเห็นตรงกลางมันจะเป็น ดาวหกแฉกอะมันเหมือนสื่อถึง สติปัญญาการหยั่งรู้อะไรแบบนั้นนะ
อืม
พรจากพระเจ้าอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ก็มีแบบ ความไขว่คว้า อยากจะครอบครอง
อืม
อืม
ต้นไม้
ตรงเนี้ย
อันนี้
คล้ายๆพีระมิดเลยหรือแท่นบูชา
เคยอ่านเรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่มันแบบ เป็นแท่นพิธีบูชาอะไรสักอย่างที่มันแบบเอาน้ำมันใส่แล้วก็จุดไฟอะไรเงี้ย
ก็คือไฟมันจะลุกขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
อืม
อ๋อ
เป็นกรีกมั้งไม่แน่ใจ
มีคนยืนล้อมรอบอยู่ด้วย
อืม
ใช้เอ็กซ์ตร้าเยอะมากจริงอ่ะ
จริง
เมื่อกี้เหมือนถูกขังอยู่ใน โรง เป็นแรงมากเลย แรปก็ดีจังหวะหนักมาก อืม <laughs> ฉันประทับใจทุกครั้งที่แบบมีความเต้นในน้ำ
โอเคค่ะ
เมื่อกี้จะเห็นว่าแดนเซอร์จับมือกันอย่างเป็นโซ่ด้วยนะ เมื่อกี้ เป็นแบบหาฝนธนู
ธนู
แต่ว่าที่ยืนอยู่อ่ะคือแบบไม่ได้หลบซ่อนไม่ได้อะไรเลยก็คือเต็มใจรับไอ้ความเจ็บปวดนั้น
อืม ยินดี จริง
ตรงเนี้ยเราไม่รู้นะว่าไอ้กลมๆข้างหลังมันคืออะไร
อืม
แต่ว่า ถ้าจะให้คิดก็คือแบบ เหมือนมีลิ่มมีอะไรที่แบบมัน
ตอกเนาะ
ตึง ตอกเอาไว้
ถ้าไม่ใช่การลงโทษก็เป็นพิธีกรรมอะไรสักอย่าง
<laughs> ถ้าเรารู้ว่าคือรูปปั้นอะไรก็อาจจะตีความได้มากกว่านี้
ลูกแสง
แสงสีลังกา
เพลงมันดูไหลไปเรื่อยๆนะ
ใช่
อ่า
จบกัน
ใช่
โอ้โหดูชื่อแองต้าดิ
<laughs> ยาวเป็นหางก็
เป็นแบบกี่บรรทัดไม่รู้เนี่ย เป็น10ว้าว
จริงจริง
production ดีมากเลย มาถึงเรื่องเนื้อกันดีกว่า เนื้อมันจะ เปิดมาตอนแรกอะเหมือนคล้ายๆว่าแบบ มีพูดถึงสัญชาตญาณหรืออะไรด้วยอะ อาจจะเปรียบตัวเองว่าแบบเป็นนักล่าหรืออะไรอย่างนี้
อืม มีประโยคหนึ่งที่แบบ trap or love อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
น่าจะเปรียบเหมือนกับความรักอะไรเงี้ย่
ใช ใช่ เหมือนถูกล่าซะเองอะแบบ โดน
อืม
โดนจับมาแบบ จองจำไว้ใน ป่าลึกที่แบบว่า
อืม
มันไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีทางออกไม่มีทางหนีไปได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนแรกก็พยายามที่จะหนีออกไปอยู่อะเนาะ
อืม อืม
แต่พอตอนหลังมันเหมือน ยอมจำนนด้วยความเต็มใจอะไรประมาณเนี้ย
คือแบบว่าเหมือนอยู่ในป่าในป่าก็มีธรรมชาติมีอะไรใช่ไหม ก็แบบ
คือต่อให้เจ็บปวดแต่มันก็สวยงาม
เออต่อให้รู้ว่ามัน
ต่อให้เจ็บก็มีความสุขแล้วก็มีพูดถึงแบบว่าคุณเป็นแบบ เป็นจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ยอมคุกเข่าให้ยอมหมดทุกอย่างอะไรประมาณเนี้ย
ก็คือยินดีทำให้เธอทุกอย่างอะไรเงี้ย
ใช่
รู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นป่าลึกอะไรเงี้ยมันแบบ
ใช่แบบมีอันตรายมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังจะอยู่ใช่ไหมมันก็เหมือนเนี่ยภายนอกรูปปั้นที่แบบดูสวยงามแต่ข้างในมันอาจจะแบบว่าทุกข์และสุขอะ
เออ อื
<laughs> ใช่ไหมหรือไม่ก็
ม
ชีวิตของคนคนหนึ่งที่เราอาจจะเห็นว่าแบบมันดูสวยงามอะเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆเขาเจอกับอุปสรรคอะไรอยู่บ้างหรือเปล่าข้างในเขาเก็บอะไรเอาไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เป็นไปได้เนาะ
อืมใช่ใช่
ถ้าตีจากรูปปั้นนี้นะถ้าแค่มองรูปปั้นอย่างเดียวแล้วเรา
อืม
ก็รู้สึกว่ามันอาจจะหมายถึงแบบนั้นนะ
คือถ้ารู้ว่ารูปปั้นเป็นรูปปั้นอะไรเราอาจจะตีความได้ดีขึ้น
ใช่ใช่
<laughs> แต่ประเด็นคือความรู้ด้านกรีกโรมันของเรานั้น
เออ จริง <laughs> มันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันเป็นความรู้ทั่วไปอะไรขนาดนั้นนะเนาะ
มันมี limit นะ
อืม แต่ก็ มันก็ ดูคิดมาเยอะอะคิดมาแล้วคิดมาทุกอย่างแบบ
อืม
เพียงแต่ว่าเรามีความรู้พอที่จะเข้าใจมันหรือเปล่า
ใช่ production ดูมี story
คิดว่าน่าจะมีคนวิเคราะห์เอาไว้แล้วเนาะ
อืม
อืมที่มีความรู้พอมากกว่าพวกเรา <laughs> โอเค ก็จบเท่านี้นะคะสำหรับ React Jungle ของ CIX เนาะยังไงทุกคนก็ไปดู MV กันเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย